ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถ feed ดูสาวสวยๆเซ็กซี่น่ารักจังหนอโออันเท่านี้
โอ้โหบัมบัมบัมอันเท่านี้มรึกกึกกักอยากจะเข้าไปดำดำดำพี่อยากจะรู้มีแฟนยังจะ
เออเธอใส่สะโพกก็โยกย้ายโอ้ baby อย่ายาต้องชิดซ้ายตรงสเปคแบบว่ามาถูกใจอยากจะทักเข้าไปแล้วขอไลน์เธอทั้งขาวทั้งสวยทั้งหมวยพี่ก็รัวหัวใจให้คนเดียวคนสวยพี่อยากจะรู้และทำความรู้จักให้มากกว่านี้จะได้ไหมครับการงานไม่ทำเลยนั่งเล่นแต่ TikTok ไถ feed มันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพอทำงานลูกทำทรงแม่ยินงงลูกทำอะไร
งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอก
การงานไม่ทำเลยนั่งเล่นแต่ TikTok ไถ feed มันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพอทำงานลูกทำทรงแม่ยืนงงลูกทำอะไร เธอสวยเกินต้านถูกอกถูกใจเธอมวยตัวเล็กสเปกเลยอ่ะตัวส่งหัวใจรัวรัวแล้วเธอก็เต้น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 แรงไปฟิลเตอร์เธอหลุดเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปากเธอลอยไปอยู่บนจมูกตกใจนี่คนใช่ไหมนึกว่าเป็นพี่มาจากป่าช้าไม่รู้และไม่เข้าใจทำไมฟิลเตอร์ถึงดีจังวะสามารถเป็นพี่เป็นคนมันเกินไปแล้วกูอยากจะบ้า กูอยากจะบ้า การงานไม่ทำเลยนั่งเล่นแต่ TikTok ไถ feed มันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพอทำงานลูกทำทรงแม่ยืนงงลูกทำอะไร
งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอก
การงานไม่ทำเลยนั่งเล่นแต่ TikTok ไถ feed มันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพอทำงานลูกทำทรงแม่ยืนงงลูกทำอะไร
งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอก
เป็นครอบครัวที่น่ารักนะฮะแล้วก็ไปช่วยทุกงานนะครับงานบุญงานอะไรไม่เคยขาด ก็ขออวยพรนะให้มีให้ประสบแต่ความสุขความเจริญสิ่งสำคัญคือสุขภาพอนามัยแข็งแรงแล้วก็เฮงๆรวยๆครับ
ความอวยพรอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระศรีรัตนตรัย หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ พระแก้วมรกต ศาลหลักเมืองจังหวัดนนทบุรีจงปกปักรักษาให้ครอบครัวของคุณถั่วแระและคุณตุกจงมีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนและก็แคล้วคลาดปลอดภัยคิดอะไรขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ
วันนี้เป็นอะไรที่ ปลาบปลื้มมากนะครับตั้งแต่เช้าก็ขอบคุณแขกเหรื่อทุกท่านนะครับที่มาอำนวยอวยพรให้กับถั่วแระ เจ็ดสิบปี birthday
โอ้จำตัวเองไม่ได้แล้ว
ไม่อยากเจ็ดสิบเอ็ดก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจากใจจริงแล้วก็ขอบคุณภรรยานะครับความจริงวันนี้ภรรยาบอกว่าต้องจัดเดี๋ยวจัดให้ก็ขอบคุณภรรยานะจ๊ะขอบคุณมาก
จัดด้วยเหรอวันนี้จัดได้เหรอ
จุดหนึ่งนะ
จบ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 
อ่า ทันไหมฮะถ่ายทันไหมฮะไม่ทันใช่ไหมฮะ
เดี๋ยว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 เต้นกับพี่ตุ๋นได้ไหมลาลมลมเลย
แล้วก็เบียร์
เบียร์ลาดเอาเข็มขัดตีด้วยครับขอบคุณมาก
เค้กเค้กคนนายอย่าเป่าใช้มือปัดนะเพราะว่า
ครับผม
มันเหม็น
ขอบคุณ
จะกินไม่ได้
ขอบคุณนายครับขอบคุณนายมากครับขอบคุณพี่เจ๋งขอบคุณพี่อดัมนะครับแล้วก็ขอบคุณแขกเหรื่อทุกท่านเลยนะครับ
เอาหมวกครับเอาหมวกครับนะ
โอเค
เอา
ขอบคุณครับ
ฟันปลอมร่วงอีก
เข้าใจว่าน้องมันแกล้ง
งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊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 กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอก